นะก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องดอมดัมซิ่งครับ ก็วันนี้จะพามาดูอาชีพอัดฟางนะครับ ก็ว่าเขาจะทำกันยังไง ก็ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยว ยังไม่หมุนตั้งหลักก่อน ไปดูใกล้ๆเลยครับ เราจะตามติดทุกสถานการณ์ แต่ดินไม่ค่อยลงนะ คงจะไม่มีช็อตเด็ดให้ดูอ่ะเอาแล้วครับ เอาแล้ว นี่ก็อัดก้อนละ15 บาทนะครับก็ไปแล้วครับ1ก้อนก้อน15 บาท ก็มาดูรายได้เขานะครับนี่ครับ30 บาทแล้วครับ โอ้ ย้อนแสงครับ ตามชมข้างหน้าครับ โอ้ดูการกินฟางของเขาครับ ก็ถ้าวันหนึ่งไม่มีปัญหาอะไรก็ตกอยู่1,000 ก้อนครับต่อวันครับ ผู้เดินตามฝุ่นโคตรเยอะเลยครับ ลมมาทางผมด้วย นี่ก็ใช้จอห์นเดียร์ กี่แรงอะ น่าจะ40 แรงครับ นี่ดูระบบกลไกของเขาครับ อู้ลองอีกแล้ว มาเรื่อยๆครับ ถ้าฟางหนาก็ จะอัดได้ไวนะ สับรางครับสับราง เดินตามจนเหนื่อยครับ <laughs> โอ้ มีคนมาติดต่องานอีกแล้วครับ
อะไรก็ต้องบอก เขาไม่ได้บอกว่า เขาเกี่ยว หาเสาบอสเนี่ย เออก็ไอ้พวกที่บอกแม่เนี่ยคิดก่อนเนี่ยเขาบอกหาเสาบอสน่ะ
เอา PTO หยุดหมุน แต่ก็ไอตัวเขาเรียกอะไรวะ ตัว
เออ
พุเล่หรือเปล่า
จะได้เพราะ300ก้อนบ่
ยังหมุนอยู่นะครับ มันมีรอบปีครับ
แถวเนี่ยแถวแถวหุ่นละของสาวบอสแถวกระบองมันน่ะ เออ เขาอยากได้300ก้อนนี่แหละแต่ตัวไหนก็เอา
นี่จะเป็นเครื่อง
แต่มัน 300ก็พอ
ยี่ห้ออะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยครับ เครื่องยี่ห้ออะไร กับลำละ อ่ะ เอาไหมเอาไหมอู้จัดไปแล้วครับ ดูครับโคตรเร็วเลยครับถ้าฟางนาๆครับนี่ครับร่วงแล้ว โอ้เดินตามหลังฝุ่นโคตรเยอะเลยครับ มาดูกันว่า1 นาทีจะได้กี่ก้อนครับ เริ่มจับเลยครับ ฟางมันไม่ค่อยหนาครับ ถ้าฟางหนาก็ น่าลุ้นครับ ว่า1 นาทีมันจะได้กี่ก้อน แต่พูดถึงว่ารายได้ดีไหมก็รายได้ดีอยู่นะครับ ก็ก้อน15 บาทอัดแป๊บเดียว ได้แล้ว บางที่ที่เป็นนาแปลงใหญ่ๆนะครับ เขาว่า วันหนึ่งตกอยู่1,000 ก้อนนะครับที่เขาบอก แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าถึงไหม แต่ถ้าเครื่องไม่มีปัญหารถไม่มีปัญหารถไม่จมก็ น่าจะถึงอยู่มั้งครับ โอ้ยคุ้งเลยครับ ย้อนแสง ค่าอัดก้อนละ15 บาทแต่ถ้าเราเอาไว้ขายครับก็ตกก้อนละ35 บาทครับ กำไรเกินครึ่งครับ ขายก้อนละ30 ถึง 35 บาท ก็ตีไปกำไรครึ่งต่อครึ่งครับ แต่ถ้าอัดไว้ใช้เองก็ ไว้ให้วัวให้ควายครับ จักละครับ โอ้โหกัน นี่ครับซิกแซกซิกแซกตามหาฟางครับ มันฟางมันไม่ค่อยหนานะฟางไม่ค่อยหนาก็ ต้องเลี้ยวหาครับ ถ้าจะอัดตรงๆไปเลยไม่ทันกินครับ นี่ จะพาไปชมใกล้ๆอีกรอบนะครับ จะพาวิ่งตามครับ ผมก็กลัวหกล้มเหมือนกันนะ นี่ครับ เขาจะมาล่องนี้เลยครับ รอติดตามชม มาแล้วครับ หยดจัดครับ วิ่งตามครับวิ่งตามครับ ไม่มีคนไทยของเขาครับ วิ่งตามครับ ก็ใครที่อยาก อัดฟางก็ติดตามติดต่อดอมดัมซิ่งเลยนะครับติดต่อได้ทาง ดอมดัมซิ่งครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับหรือโทร080ครับ 080-193-7879 ครับ ก็ติดต่อดอมดัมซิ่งได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ดอมดัมซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ